กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม Facebook Television YouTube Television ที่เคารพทุกท่าน ทั่วโลกและทั่วไทยครับท่านผู้ฟัง รายการของเรานั้นนำประสบการณ์ชีวิต มาเสนอแก่ ประชาชนชาวไทย ในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย พรรคการเมืองนักการเมืองนักเลือกตั้งข้าราชการ ที่ประสงค์จะเอาข้อมูลนี้ไปขยายผลและใช้ประโยชน์ รายการของเราไม่เคยสงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใด เมื่อวานนี้ผมไปประชุม CEO Co-op ที่ประชุมคณะกรรมการก็มอบหมายให้ผมไป เสนอตัว ชิงตำแหน่งประธาน ชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทย เพราะว่า เป็นเกียรติประวัติ ที่ผมเองก็ได้ล่มสลาย การทุจริตของการเลือกตั้ง ในชุมนุมร้านสหกรณ์ มา2 ชุดแล้ว ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมนั้นเป็นนักสู้ เมื่อสู้ชนะก็มาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง สิ่งที่เราจะต้องทำและก็ยึดมั่นถือมั่นให้มากที่สุด มือขาวเท่านั้นที่สั่งโลก คณะกรรมการที่ได้ วางแผนยึดอำนาจ เพื่อเป็นนิติบุคคลในการบริหารมันก็เหมือนกับระดับประเทศนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ถ้าเขาเข้ามามีชอบ เราต้องทำลายให้สิ้นซาก เช่นเป็นต้นว่า รายการของผมเองพูดบ่อยๆว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญปี 2550 เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่สิ้นซากไปแล้วเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2551 เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผ่าน1 ปีย่อมจะไม่สามารถเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกต่อไป ผมนี่พูดกันปากเปียกปากแฉะครับท่านผู้ฟัง แต่นักการเมืองพรรคการเมืองพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคเพื่อไทยพลังประชาชน ไม่ได้คิดเลยรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆที่จะเอาไปขยายผล ผมก็ไม่ทราบเหตุผล ระดับสหกรณ์ ระดับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรระดับกรรมการอาคารชุดเขายังไม่ยอมกันล่ะครับท่านผู้ฟัง ในที่สุดนายทะเบียนสหกรณ์ก็เชื่อตามคำร้องของเรา ต่อนายทะเบียนใหญ่ ว่าคณะผู้เลือกตั้งที่เข้ามานั่งในที่ประชุมเพื่อเลือกประธาน กรรมการดำเนินการชุมนุมร้านกรรมการชุมนุมร้าน เป็นผู้ทุจริตเสีย5 คนชัดๆทุจริตหมายความว่ายังไงล่ะครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็หมายความว่าคุณสมบัติที่จะมาเป็น voter นั้นมันไม่มีและเป็นพวกปลอมแปลงเข้ามานั่งอยู่ในที่ประชุม ไม่แตกต่างกับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปี 2550 เลยนะครับท่านผู้ฟังนั่งบัลลังก์ได้ยังไงหลังวันที่ 24 สิงหาคม 2551 มันไม่มีพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ที่เอามาเน้นย้ำในวันนี้ก็เพื่อที่จะบอกให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายว่า บทเรียนของพรรคการเมืองสมัครเล่นนักการเมืองสมัครเล่น ไม่เคยคิดฆ่าฆาตกรที่ไม่ชอบด้วย พระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธย นี่คือสิ่งสำคัญ แล้วเรามาพูดกันตอนที่เขาฆ่าแล้ว เช่นเป็นต้นว่าปปช.ชี้มูลพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร กกต.จะให้ใบส้มธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็มาโวยวายกันล่ะครับท่านผู้ฟัง มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าฆาตกรเถื่อนที่อยู่กันเกลื่อนกราดในสถานที่ที่อ้างกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมมันขัดรัฐธรรมนูญขัดพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง ผมนี่ไม่ได้พูดเรื่องตัวเองแต่ถ้าเอาเรื่องตัวเองมาพูดมันปลอดภัยที่สุด ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมพูดอะไรนั้นก็ต้องมีหลักฐาน ที่สปต. 85/2544 ลงวันที่ 9 กรกฎาคม 2544 เรื่องคณะกรรมการปปช.ต้องหาคดีอาญา ปกปิดประวัติคดีอาญา กระทำการขาดความเที่ยงธรรมทุจริตต่อหน้าที่ กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร อ้างถึงบันทึกประจำวันเลขลำดับที่ 9 ลงวันที่ 10 เมษายน 2538 เวลา 13:30 น.ที่สผอ.เมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนี่อ้างถึงที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องอ่านให้เสียเวลาทั้งหมด แต่เพื่อยืนยันให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายว่า CEO Facebook Television YouTube Television ทำอะไรเราไม่ได้พูดพล่อย เพราะมันเรื่องคอขาดบาดตาย พลาดพลั้งก็ต้องไปนั่งในคุก แต่ถ้าไม่พลาดพลั้ง มันก็เป็นหมัดฮุกให้ระบบมาเฟียราชการนอนไม่หลับ ต้องผวาตามกรงกรรมที่ทำไว้ ให้ผู้ฟังที่เคารพผมเขียนไปก็ไม่ยาวมาก ข้ายืนยันว่า ข้าเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนดีของสังคม แต่ผู้กระทำผิดกฎหมายที่แจ้งชัด สมัยดำรงตำแหน่งปปป.อย่างน้อยสองรายคือ 1. พลโทสวัสดิ์อรุ่งโรจน์ 2. นางฤดีจิวาลักษณ์ ทั้งสองรายนี้เป็นปปป.ที่ชี้มูลเท็จต่อข้าว่าข้าทุจริตผิดร้ายแรงซึ่งข้าได้กล่าวหาไว้แล้วว่า กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกระทำการทุจริตต่อหน้าที่กระทำการขาดความเที่ยงธรรม ผลการสอบสวนของทุกฝ่ายต่างทำอะไรไม่ได้ ข้ามิได้ว่าทุจริต รัฐธรรมนูญมาตรา 331 วงเล็บ 31 กำหนดไว้แล้วว่าปปป.หรือปปช.ต้องมีโทษสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เป็น2เท่าสำหรับความผิดนั้น พลโทสวัสดิ์อรุ่งโรจน์นางฤดีจิวาลักษณ์ได้กระทำผิดดังกล่าวไว้ ปรากฏตามสำนวนที่อ้างถึงและยังไม่มีการสิ้นสุดแห่งคดีความ แต่บุคคลทั้งสองบังอาจปกปิดคดี ความผิดอาญาดังกล่าวทั้งที่ ข้ายังรอคอยฟังผลจากอัยการและศาลยุติธรรมซึ่งการปกปิดดังกล่าวทำให้บุคคลทั้งสองหลอกหลอนสมาชิกรัฐสภาและคณะกรรมการสรรหา ยกมือให้พวกเขาทั้งสองขึ้นดำรงตำแหน่งสำคัญซึ่งข้ายืนยันว่าเขาทั้งสองนั้นประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกลั่นแกล้งคนไม่ผิดให้เป็นผิดการก้าวสู่ตำแหน่งปปช.ที่มีอำนาจมากมายเทียบเท่าผู้พิพากษาศาลสูง ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายแก่บุคคลทุกระดับได้ย่อมผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม แล้วก็ไปยาวอีกปปช.ชั่วสองคนนี้เขาอาจจะผสมโรงกับบุคคลอื่นกระทำการชั่วต่อไปซึ่งข้ามีหลักฐานอีกหลายชิ้นว่าเรื่องทุจริตต่างๆที่ข้ากล้าเสี่ยงภัยร้องเรียนกล่าวโทษไปที่ปปช.มีหลักฐานชัดแจ้ง จนบัดนี้ความชั่วร้ายยังมิได้รับการสะสางแต่อย่างใด ข้าในฐานะผู้ร้องก็มิเคยได้รับแจ้งผลหรือมติใดๆทำให้ข้าเชื่อตามสำนวนที่คุยกันในร้านกาแฟว่า ปปช.คือสำนักงานป้องกันผู้ประพฤติชั่วแห่งชาติเสียแล้ว ควรไม่ควรแล้วแต่พระนาท่านจะโปรดพิจารณา ขอแสดงความนับถือในหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณผู้เสียหายผู้ร้องเรียน นี่นะครับท่านผู้ฟัง ที่ผมเอามาอ่านเพื่อจะยืนยันให้เห็นชัดว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรเองตอนเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ถูกเขาป้ายสีมาแล้วในหลายเรื่อง แล้วก็เกือบตาย แล้วก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเกือบไปเกือบไปนะครับท่านผู้ฟัง ไปชนะ ในตอนท้าย กลับไม่นำพาสิ่งที่พระสกนิกรในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้องเรียน คือพูดง่ายๆว่าไม่ฆ่าคนชั่วทิ้งเสีย ในที่สุด พอตอนหลังๆก็มาเจอผลร้ายแก่ตัวเองก็ร้องแรกแขกกระเชอกันมันสายไปเสียแล้ว วันนี้ก็มีหลายแห่งที่ Facebook Television เองเราก็พยายามจี้ชัยไปว่า คนทำผิดมันยังลอยนวลอยู่เช่นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ไปโกงที่ดินพระเจ้าแผ่นดินที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะฮุบเอาที่เป็นพันไร่ขายไร่ละ100 ล้านหลักฐานมัดตัวแจ่มชัดเอกสารราชการพร้อม ก็ไม่มีใครที่จะจัดการให้เรียบร้อยถึงขนาดยุบพรรคไปเสีย นี่หมายความว่ายังไงครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นในวันนี้ กระแสว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กำลังบอกว่าจะถูกใบส้มและก็ในที่สุดกำลังจะไปสู่ห้วงเหวหายนะคือยุบพรรคอนาคตใหม่ เราก็มากันที่ปลายเหตุอีกครับท่านผู้ฟัง ผมเองนี่ก็บอกว่าตอนที่ผมไปลงเลือกตั้ง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสมาชิกวุฒิสภาไปโดโดเดเดไม่มีใครสนับสนุนหรอกครับ ใช้เงินเอง 370,000 บาทประชาชนให้คะแนนมา 102,867 คะแนน พอจะไปลงครั้งที่สองคณะกรรมการการเลือกตั้งทุจริตชุดพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ ก็มาชี้มูลว่าผมขาดคุณสมบัติ ผมต้องไปถีบประตูแกที่สำนักงานกกต.ซึ่งการเช่าอยู่ และในที่สุดก็ เจรจาตะอวยกันว่าผมนั้นไม่ขาดคุณสมบัติเห็นไหมครับท่านผู้ฟัง ความชั่วร้ายในองค์กรอิสระเหล่านี้ พลเอกสนธิบุญยรัตกลินก็เอามาเป็นข้ออ้าง ในการรัฐประหารทำลายล้างหาว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแทรกแซงองค์กรอิสระ แต่ในความเป็นจริงแล้วจนถึงบัดนี้มันไม่มีองค์กรอะไรที่อิสระเลย ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญปปช.
คณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ล้วนแล้วแต่มีร่องรอยการทุจริตทิ้งไว้ทั้งนั้น แต่ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนต่อเนื่องจากไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยพรรคอื่นๆที่ผสมกัน ไม่เคยคิดจะจับ บุคคลที่สูงส่งเหล่านี้เข้าคุกเข้าตาราง วันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ถูกปปช.ชี้มูลแล้วก็ยังนั่งอยู่ในบัลลังก์พิจารณาคดี ถ้ามานั่งอยู่ในคณะกรรมการสหกรณ์ผมก็จะต้องเพิกถอนสิทธิดังกล่าวออกไปเสียเพื่อกำจัดเชื้อโรคร้ายในองค์กรนิติบุคคล สิ่งเหล่านี้แหละครับท่านผู้ฟังคือต้นเหตุแห่งความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม โครงการโฮปเวย์นั้นผมในฐานะอดีตนักวิชาการคณะกรรมาธิการการคมนาคมและเลขานุการอนุกรรมาธิการหลายคณะ ก็ยืนยันจนถึงบัดนี้ว่าเป็นโครงการที่ดี 80,000 ล้านนั้นถ้าทำแล้วนะการเดินทางเข้ากรุงเทพสู่หัวลำโพงของการรถยนต์รถไฟและก็ผลประโยชน์เอาสิน สองข้างทางจะมีประโยชน์ยิ่ง แต่คำถามว่าหลังจากที่พลเอกสุนทรคงสมพงษ์รัฐประหารพลเอกชาติชายชุนวัน นายอานันท์ปันยารชุนทำไมจึงไม่ทำต่อไปให้เรียบร้อยโดยเร็วเพราะว่ารัฐได้เซ็นสัญญากับบริษัทของนายกอร์ดอนวูหรือบริษัททบเวนไปแล้ว ปล่อยให้คาราคาซังแล้วก็มีการทุจริตต่อเนื่อง ทำโลคอลโรดโดยรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณสิ่งเหล่านี้นักการเมืองพรรคการเมืองไม่เคยพูดให้ประชาชนได้รับรู้ พอมาวันนี้ ประชาชนจะต้องจ่ายเงินเกือบ 30,000 ล้านตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเราก็มาโวยวายกัน GT 200ไม่มีทหารคนใดเลยที่ถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงหรือถูกไล่ออกจำคุก หมายความว่ายังไง การตรวจรับพัสดุการเซ็นสัญญาการตรวจทานไปถึงแหล่งที่มาของไม้ชีผี ประเทศไทยเรานี้มีแต่เด็กๆอมน้ำข้าว มาบริหารประเทศ พอปลัดแรมโบ้รายการ Facebook Television YouTube Television มาพูดความจริงเพื่อที่จะแก้ไขต้นเหตุให้เรียบร้อย กลายเป็นว่า นายอนันต์ปัญญารชุนซึ่งเกเรที่สุดที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เอาไหนทำให้ประเทศชาติหายนะ ครองด่านคนที่เป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์เพิ่มเข้าไป 8,000 ล้านคือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ก็สร้างความชิบหายให้แก่ประเทศอีก ไม่มีใครฟัง และบางคนยังบังอาจมาถามว่าที่กำลังพูดมันใครเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่า แค่นี้ประเทศก็จบเห่แล้ว สวัสดีครับ